สวัสดีครับ วันนี้นะครับบ้านสวนครูประดิษฐ์นะครับ ก็จะมา อัปเดตนะครับ ไผ่ซางหม่นที่ปลูกไว้ที่สวนนะครับ ตอนนี้ ไผ่ต้นเล็กๆ ที่เมื่อคลิปที่แล้วยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ตอนนี้ ออกหน่อแล้วนะครับ พอดีฝนตกมาก็มีหน่อสองหน่อนะครับ ออกมา คาดว่าเดี๋ยวก็คงจะได้ เป็นกอไผ่ใหญ่ต่อไปนะครับอันนี้อายุ ก็เข้าปีที่2นะครับสำหรับกอนี้นะครับ เพิ่งปลูกนะครับ นี่แล้วก็ ไผ่กอเดิมนะครับที่เคย ทำคลิปไว้เมื่อคราวก่อนนะครับ ตอนนี้อายุ4ปีนี้นะครับไผ่ซางหม่นกอนี้นะครับ อย่างสวยเลยนะครับตอนนี้ก็เอากระเบื้องมากั้นนะครับเพื่อ ใส่ ใบไผ่นะครับแล้วก็เศษใบไม้ เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับอันนี้กอไผ่กอนี้ อายุ4ปีนี้แล้วนะครับก็กำลังออกหน่อครับกำลังมีหน่อเพราะว่าฝนตกลงมาก็มีหน่อ นะครับนี่หน่ออย่างใหญ่เลยนะครับ นี่อย่างสวย นะครับ ก็เป็นไผ่กอแรกของสวนนะครับอันนี้ปลูกเป็นกอแรกเลยนะครับ อายุ4ปี แล้วก็มี หน่อออกมา ก็ประมาณ 4-5 หน่อนะครับตอนนี้ แล้วก็มีกอถัดมานะครับ ก็ปลูก พร้อมๆกันนะครับตอนนี้ ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับเป็นซางหม่นอีกกอหนึ่งที่ปลูกไว้ที่สวน ตอนนี้ก็เพิ่งมีหน่อนะครับ มีหน่อออกมาประมาณ 4-5 หน่อเหมือนกันนะครับ กอนี้ก็จะ เยอะกว่ากอเมื่อกี้นิดนึงนะครับ นับได้1 2 3 4 5 6 หน่อนะครับ กอนี้จะนับได้ทั้งหมด6หน่อ นับเป็นหน่อซางหม่นนะครับ กอที่2ที่3ถัดมาอีกหนึ่งกอนะครับกอนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับ มี หน่อที่ขึ้นสูงแล้วนะครับแล้วก็หน่อที่ ออกมาใหม่นะครับ นี่ กอนี้ได้1 2 3นะครับ4 5 5หน่อนะครับแต่มีอยู่หน่อหนึ่งที่ เขาไม่รู้เป็นอะไรน่าจะโดนเจาะนะครับ ปลายยอดหน่อเขาเน่านะครับก็เลยตัดออกนะครับ ก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ ก็เหลือโคนไว้เดี๋ยวให้เขาแตกหน่อคิดว่านะครับ ทีนี้ ถัดมานะครับเราก็มี ชัดมา ตัวนี้นะครับเป็น ตอไผ่ที่ชำมานะครับที่ชำเมื่อคลิปที่แล้วนะครับทำไว้นะครับ ชำตัวนี้เอามาลงดินแล้วนะครับเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ชำมาตัวนี้ก็ แตกใบแล้วนะครับ แหนงที่เขาแตกออกมาตอนนี้มีรากอากาศด้วยนะครับ จะมีรากอากาศตรงนี้ นะครับ มีรากอากาศ เดี๋ยว ให้ สักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอา มาชำนะครับใส่ถุงมาชำเป็น จะทำเป็นกิ่งตอนรากอากาศกำลังออกอย่างเยอะเลย นะครับ นี่ เป็นรากอากาศที่ออกมานะครับ เดี๋ยวก็เอาถุงดำนะครับ มาชำนะครับจะได้เอาไปเพาะขยายต่อไปอีกนะครับ ตอนนี้เราใช้วิธี ชำเง่านะครับชำเง่า มาปลูกนะครับยังไม่ออกหน่อนะครับ หน่อยังไม่ขึ้นแต่ติดน่าจะติดรากแล้วแหละเพราะว่าเขาแตกใบแตกแขนงนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งกอนะครับกอนี้ หน่อเยอะเป็นพิเศษนะครับหน่อดกมากนะครับ กอนี้หน่อดกจริงๆนะครับ เรานับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ แล้วก็มี13 14โอ้โห นับได้14หน่อนะครับกอนี้ เป็นกอไผ่ กอนี้นะครับ ออกหน่ออย่างดกเลยนะครับ กอนี้ ถัดไป อีกหนึ่งกอนะครับ โซนนี้จะปลูกทีหลังนะครับอายุก็จะประมาณ3ปีนี้นะครับ ก็โซนนี้ถ้าโซนฝั่งนู้น4ปี โซนฝั่งนี้เราปลูกทีหลังนะครับ กอนี้ได้ 1 2 3 4นะครับ5ครับหน่อเล็ก6หน่อ กอนี้นับได้6หน่อนะครับ หน่ออย่างอ้วนเลยนะครับนี่หน่อนี้อ้วนเลยนะครับ ใหญ่มาก หน่ออ้วนๆนะครับ ตอนนี้ได้ 1 2 3 4 5 6 7หน่อนะครับ7หน่อเนี่ยมีหน่อข้างในด้วยนะครับ7หน่อ นับได้7หน่อนะครับกอนี้มากอถัดไปครับ ส่วนนี้จะอายุ3ปีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่กอนี้ก็สวยครับ หน่อนี้นะครับ เรานับได้กี่หน่อ ข้างนอก1หน่อ2หน่อ3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับกอนี้ได้11หน่อนะครับ กอนี้ได้11หน่อนะครับเป็นไผ่ซางหม่นนะครับ มาถึงกอถัดไปครับ กอนี้โดนไฟไหม้นะครับโดนไฟลวกเมื่อตอนหน้าแล้งนะครับก็เลย จะไม่โตนะครับแต่ว่าตอนนี้ออกหน่อละ ได้หน่อนี้สูงแล้วนะครับ1หน่อ มีหน่อเล็กๆ2 3 4นะครับได้4หน่อ มีอีกไหม โอ้นี่กำลังขึ้นนะครับหน่อนี้กำลังขึ้นเล็กๆนะครับ หน่อที่5แล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับเป็น6หน่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็น ตอที่เราชำเง่ามาเหมือนกันนะครับชำเง่าไผ่ มาจากกอแรกเลยนะครับตอนนี้ชำมาจากกอแรก ก็คือเราชำเง่านะครับแล้วก็เอามาปลูกนะเพิ่งปลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ ใบไม่เหี่ยวน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวรดน้ำ นะครับ ตอนนี้ จะรอดูนะครับเราก็ขยายออกมานะครับ ก็เป็น ไผ่ซางหม่นนะครับ ที่บ้านสวนนะครับไป อ้าว น้องมินนี่ทำอะไร น้องมินนี่ <laughs> โอเคนะครับ นี่คือ อัปเดตนะครับอัปเดตไผ่ซางหม่นนะครับที่ปลูกไว้ที่สวนเมื่อ คราวที่แล้วเราทำคลิปกอยังไม่ใหญ่นะครับยังกอเล็กๆอยู่นะครับตอนนี้เริ่มโตแล้วนะครับเริ่มโต ลำสูงนะครับ ก็สวยนะครับเป็นไผ่ที่ ถือว่าสวยงามนะครับ ลำตรง ไม่ค่อยมีแขนงนะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ปลูกไว้ ติดสวนไว้ไม่เสียหลายนะครับเป็นที่ นั่งเล่นนะครับพักผ่อน นั่งเล่นอยู่ ข้างสระน้ำได้สบายๆนะครับ นั่งตกปลา นี่ก็เป็น อัปเดตนะครับ ไผ่ซางหม่น รอดูนะครับคราวที่แล้วเจอปัญหาก็คือโดนเจาะนะครับโดนเจาะตรงปลาย ครับโดนเจาะปลายน่าจะมีหนอนนะครับน่าจะมีหนอนด้วงอยู่ข้างในนะครับก็โดนเจาะไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่าเป็นนกหัวขวานนะครับที่มาเจาะ เขาเจาะกินตัวด้วงที่อยู่ในลำไผ่ แต่รอบนี้ยังไม่เห็นโดนเจาะนะครับ แสดงว่าหน้าฝนนี่เขาน่าจะมีอาหารเยอะเขาเลยไม่มาเจาะนะครับ โอเคครับ อัปเดต ไผ่ซางหม่นก็ที่สวนนะครับ ก็จะเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้า กอไผ่โตขึ้นกว่านี้นะครับแล้วเราขยายเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ นะครับ ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นโซนของไผ่ซางหม่นฝั่งนู้นก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับแล้วก็ไผ่ปักกิ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่สวยนะครับ <laughs> ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ที่ปลูกที่สวนตอนนี้ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นซางหม่นนี่แหละครับ ปลูกแล้วสวยงามครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับรอให้หน่อไม้กลุ่มนี้โตก่อนนะครับเดี๋ยวจะแต่งกอสวยๆแล้วจะมาอัปเดตให้ พี่น้องเราได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ